สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรที่แบบง่ายๆมากเลยค่ะ เลยจัดเตรียมของไว้ ไม่ต้องมีพิธีรีตองผัดแล้วก็ยกขึ้นมาได้ตั้งเสิร์ฟได้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำผัดฉ่าปลาหมึกกับปลาแซลมอนนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะคือวัตถุดิบ ปลาหมึกแล้วก็ปลาแซลมอนค่ะ เราจะทำไม่เยอะนะคะสำหรับจานเดียวนะคะ มีพริกเราไม่ต้องตำนะคะ ตอนนี้เราหั่นค่ะ เพื่อว่าจะไม่ต้องเผ็ดมาก แล้วก็ พริกหวาน กระชาย พริกไทยอ่อน กระเทียม แล้วก็ ซอสภูเขา ซอสเห็ดหอม น้ำตาลทรายนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาหั่นปลาแซลมอนก่อนนะคะ มันชิ้นจะใหญ่เกินไปเราก็ตัดครึ่งค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัดครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ เอาอีกหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่า ถ้าชิ้นใหญ่เกินไป ก็จะ ไม่ค่อย ปลาแซลมอนเขา จะไม่ค่อยซึมพวก เครื่องเทศนะคะ นี่ค่ะ เขาจะ รสชาติเขาจะ จืดเลยค่ะ จืดนิดนึง เพราะเขาเอาไว้ทานกับ วาซาบิเป็นส่วนใหญ่ อันนี้เราเอามา นี่ค่ะ ปลาหมึก แล้วก็เอาตรงไส้ออกนิดนึงค่ะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มา บ้างนิดนึงให้เขา แบบ ม้วนจะได้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ ปลาหมึกนะคะ ทาน กันได้ทั้งครอบครัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่า พวกนี้จะผัดง่ายๆค่ะ ลงกระทะแล้วฉ่าขึ้นมาเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ หั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำมัน สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ไม่มากค่ะเพื่อว่า จะได้ไม่มันมากเกินไปแล้วเราก็ใส่พริกนะคะพริกซึ่งเรางวดนี้เราจะไม่ตำนะคะเพราะว่ามันถ้าตำแล้วมันอาจจะเผ็ดเยอะ นี่ค่ะกระเทียมนะคะ ผัดให้หอมสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็พริกก็จะออกมา รู้สึกกลิ่นเผ็ดออกมานิดนึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ ปลากับหมึกไปเลยนะคะ ใส่ตัวนี้เลยค่ะ พริกหวานนะคะ ที่บางท่านก็ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่แต่ว่ามันอร่อยนะคะพริกหวานไม่เผ็ดเลยค่ะ น่าทานอยู่นะคะ แล้วอันนี้ก็ ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ นี่ค่ะเครื่องปรุง นี่ค่ะ แล้วก็ ซอส เห็ดหอมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบที่ใครชอบรสชาติอะไรนะคะถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลถ้าสมมติว่าชอบชูรสก็ใส่ชูรสได้เลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ เราก็ ผัดสักประมาณ2 นาทีค่ะรอให้สุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา ขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ แล้วใส่ ผัก อันนี้เราใส่ผักไปเลยนะคะ เผ็ดนิดหน่อยค่ะเผ็ดไม่เยอะซึ่งเด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักนี้ไปเลยค่ะ แต่ปลาแซลมอนพอเขาสุกแล้วเขาจะเละนิดนึงค่ะ เราก็คนไม่ต้องเยอะมาก เมื่อกี้เพิ่งไปเก็บใบมะกรูดที่ต้นมานะคะ พอดีเลยค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ตอนนี้เราตักขึ้น ตั้งโต๊ะเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดฉ่าแซลมอนกับปลาหมึกค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ